ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดจากซอมบี้ อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นวันแรกของผมเลย รู้สึกว่าจะเห็นวัวนะเมื่อกี้ ไม่ใช่วัวสิ หมู อันนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดแบบยังไงอะ ไม่รู้ว่ามันจะดูยากหรือมันจะดูง่ายนะ มันก็ปกติแต่มันจะไม่ปกติตรงที่ว่าใบไม้ไม่มีสภาพอากาศแบบไงคล้ายๆกับว่าแบบไงโดนรังสีอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ก่อนอื่นต้องหาของก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าหมูมันเป็นแบบนี้เราจะสามารถกินเนื้อได้หรือเปล่านะ ต้องลองดู เอาไม่มีเสียงหมูด้วย น่าจะเป็นหมูกลายพันธุ์แล้ว มันน่าจะกินไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินเราอาจจะตายก็ได้ เลือดเราจะลด ไม่ใช่อาหารลดนะ เดี๋ยวเดินดูกล่องตรงนี้ก่อนว่ามีกล่องหรือเปล่า ตรงนี้มีกล่อง ตอนนี้เราเจออะไรเราขุดออกมาก่อนเลยนะ กล่องนี้ไม่สามารถดูได้ ติดด้านบนนั่นเอง ของก็เล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมาก แล้วก็มันจะมีอีกอย่างด้วย ถ้าเป็นตอนเวลากลางคืน มันจะมีโอกาสสุ่มยังไง พระจันทร์สีแดงมา พระจันทร์สีเลือดเถอะว่าง่ายๆ แล้วก็ซอมบี้จะมากันเป็นฝูงเลย เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นนะ เพราะว่าแมปนี้ผมก็เล่นจนชินแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นนะ เพราะว่ามันมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง แล้วมันจะมีของด้วย ก็แมปนี้ผมก็ได้แบบไง ได้ลองเล่นดูแล้วแหละ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ เฮ้ยตรงนี้มีหญ้าเหรอ ตรงนี้มีหญ้า แต่ทำไมหญ้ามันสีเข้มแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงซอมบี้นะเมื่อกี้ อันนี้คือต้องระวังแบบระวังตัวมากๆเลย มีกวางด้วย กวางทำอะไรมันไม่ได้นะ นอกจากจะเลี้ยงได้อย่างเดียว ต้องระวังซอมบี้มันเดินมานะ บางทีเราไม่รู้ตัวด้วย ตรงนั้นมีบ้าน ใช่ บ้านที่ผมบอกนั่นแหละ เดี๋ยวเราต้องเดินสำรวจไปทีละขั้น เราจะเริ่มจากชั้นบนตรงนี้แล้วก็ลงไปชั้นล่างนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มีชั้นล่างด้วย ไม่ต้องไปหาของอะไรเยอะ เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้มันจะเกิดตอนเช้าเลยนะ มันไม่สนว่าตอนเช้าตอนกลางคืน ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะยิ่งมาเยอะ ตอนเช้าไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นสองตัวนี่ ช่างมันแล้วกัน เฮ้ย ตีเลยดีกว่านะ เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันเดินเร็วขึ้นนะ นี่ไงมันเดินเร็วขึ้น นี่ ตีไม่โดนซะด้วย แล้วก็เราจะไม่สามารถลงน้ำได้ด้วยนะ ถ้าเราลงน้ำเราจะตาย จะตายเพราะอะไรกันเหรอ ไม่ใช่น้ำเป็นพิษนะ ดูแบบนี้ มีฉลามด้วย โอเค ตอนนี้เนื้อก็ได้มาเยอะอยู่แหละ เดี๋ยวจะไปเผาเนื้อกันตรงนั้น ต้องเช็คของจากด้านบน นี่ไง มีห้องชั้นล่างด้วย แต่ก็ต้องระวังซอมบี้ด้วย เผื่อมันจะมีซอมบี้เดินออกมา ในนี้มีอะไร เฮ้ย กระบองอันนี้ถือว่าแรงนะ อันนี้เก็บไปเลย ไม่แรง มีตรงนี้ให้เก็บ มีเนื้อ เราจะเก็บเอาเนื้อมาจะดีกว่านะ แล้วก็อีกอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเจอใยแมงมุมแบบนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ เราควรจะเก็บไว้นะ เราไม่ควรทิ้ง เราสลับเอาไปทำเตียงนอนก็ได้ เพราะว่าถ้าเล่นแบบนี้มันจะไม่มีแกะ drop เลยสักตัว มีแค่วัวกับหมูแล้วก็ไก่ เฮ้ยไก่ไม่เห็นเลย มีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวเราจะเก็บแค่เนื้อไว้ในกล่องตรงนี้แล้วกัน เก็บไว้ตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นกล่องเก็บเนื้อ แล้วก็ชั้นบนก็เก็บอะไรก็เก็บไปเถอะ เก็บของที่ยังไม่จำเป็นตอนนี้ เอ้ย กล่องเก็บของ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ตามจริงกล่องเก็บของเราควรจะไปไว้ด้านล่างนะ เพราะว่าเราจะทำเป็นบ้านชั้นล่างเลย อะไรที่ยังไม่จำเป็น เก็บไปก่อนแผนที่ไม้สติ๊ก แต่กระบองที่ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันมีหนามด้วยหรือเปล่า มันน่าจะติด อ่า ยังไงอ่ะ คล้ายๆกับลวดหนามอ่ะ ถือว่าตีแรงนะ ตีสองทีก็คือตายเลย เดี๋ยวเผาเนื้อก่อนนะ เออ แล้วก็อย่างเราไม่มีถ่านนี่ เราต้องไปหาถ่านด้วย เราต้องลงไปชั้นล่างนะ เพื่อจะไปหาถ่านชั้นล่าง ถ้าใครที่เล่นแบบผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอบ้านแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีบ้านชั้นล่างแบบนี้ ถือว่าเราโชคดีแล้ว จริงๆ ต้องขุดออกตรงนี้ก่อน มีเหล็ก มีทุกอย่าง คือครบทุกอย่างเลยแหละ เราต้องคราฟดาบด้วยนะ โอเค เราต้องคราฟดาบด้วย ไม่รู้ว่าอันนี้สามารถขุดได้หรือเปล่านะ ขวานก็ไม่สามารถขุดได้ มันขุดค่อนข้างที่จะนาน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะข้ามแล้ว ต้องหาหินก่อน เพื่อจะมาคราฟเป็นดาบนั่นเอง โอเค โอเค เร็วเลย เร็วเลย ตามจริงก็เจาะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ แบบไง ไม่ใช่เจาะขึ้นดิ เจาะลง นั่นไง ผมว่าเจาะลงเลยดีกว่านะ อุ้ย นั่นไง โอ้ไม่ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะติดกับใยแมงมุมซะแล้วเนี่ย เป็นกับดักนั่นเอง มีซอมบี้เดินเข้ามาเนี่ยผมตายแล้วเนี่ย เราไม่มีโต๊ะคราฟนะ ถึงจะคราฟเป็นดาบได้ จะต้องหาที่นอนก่อน ตอนนี้มีซอมบี้อยู่ด้านบนนะ ดูดิ เรายังออกไปไม่ได้นะตอนนี้ เราต้องหาไม้เพื่อทำการคราฟของก่อน ไม่รู้ว่าในนี้มีโต๊ะคราฟไหมหรือเปล่านะ ไม่ขวาน ตอนนี้เราได้ฐานแล้วด้วย อันนี้คือยังเป็นเนื้อปกติ เดี๋ยวนะซอมบี้ มันมากี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง อาหารเต็มเลย ถือว่าเราโชคดีแล้วอันนี้ ต้องการไม้ ไม่มีไม้เลยสักอัน เราต้องขุดแบบนี้นะ ให้ซอมบี้มาเดินเข้ามา รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงขุดประตูด้านบนนะ ซอมบี้ตัวนี้สามารถขุดประตูได้ด้วย เฮ้ย มาเยอะเนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆ แต่ว่ามากันเป็นฝูงเลยนี่ไง มาแล้วมาแล้ว เอาลงมาดิ เฮ้ยติด เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนนี้ มีทางเดียวคือเราจะขุดเจาะขึ้นไปชั้นบนเลย ขวานตัวที่ผมถือนี่ อันนี้คือสำหรับการตัดไม้ แต่อันนี้ไม่ใช่ตัดไม้นะ อันนี้สำหรับไว้ต่อสู้ เดี๋ยวผมตัดสินใจขุดขึ้นไปตรงนี้ดีกว่านะ เจาะขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยว มีแร่ไอ้นี่ด้วยเหรอ ทำไมมัน drop ง่ายจังเลย อุ้ย นี่ไง อือหือ เต็มเลย มาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหือ ตีแรงซะด้วยนะ มันตีเราโดนได้ไงเนี่ย มาเยอะซะด้วยนะ มันไม่กลัวแดดด้วย รู้สึกว่าสภาพอากาศแบบนี้เป็นพื้นที่ของพวกมันนะ เฮ้ย เยอะจังวะ เราได้เหล็กมาด้วยนะ จากการตีซอมบี้นี่แหละ ถือว่าหมด นี่คือจะไม่ใช่บ้านใต้ดินอีกต่อไป หมดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ซอมบี้ ขึ้นไปทำไมล่ะนั่น ขึ้นไปทำไม ตีแค่แป๊บๆ ดูดิ อาวุธจะพังแล้วเนี่ย ตอนนี้เราได้รองเท้า enchant เป็นของอะไรเนี่ย ใส่ไปแล้วกัน จะเป็นรองเท้าแบบไง กันตกจากแรงกระแทกอ่ะ กันตกจากแรงกระแทกเหรอ เออ น่าจะใช่แหละ ก็ถูกอยู่มั้ง เมื่อกี้ผมว่าผมจะคราฟดาบใช่ไหม ตอนนี้ผมมีเหล็กอยู่หนึ่งอัน เดี๋ยวทำการเผาเนื้อก่อน เผาไปเลย มีเตาเผาเนื้อให้เราพร้อมแล้วเนี่ย ไม่ต้องหาอะไรมาก เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ฝั่งนู้นก่อน เฮ้ยดูดิ แมลงอะไรวะอยู่ในน้ำเนี่ย ไอตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็น เออ แปลกเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดต้นไม้สักครู่แล้วกัน ไม่ต้องเอาไปเยอะก็ได้นะ ไม้เนี่ย เพราะว่าไม้แถวๆบริเวณนี้ก็มีเยอะอยู่แหละ ต้องการเมื่อไหร่ แล้วก็ค่อยมาขุดมาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขุดเอาเป็นหินไปทำเป็นดาบ แล้วก็เอามาคราฟเป็น เออ เอามาคราฟเป็นดาบถูกต้องแล้ว แล้วก็มาขุดใยแมงมุมด้านล่าง เพราะว่าใยแมงมุมด้านล่างโคตรเยอะเลยอะ เดี๋ยวจะไปกินเนื้อด้วย ตอนนี้อาหารลด เหลืออยู่แค่สี่ขีด สี่ขีดกับอีกนิดเดียว เดี๋ยวพักก็เดินไม่ได้แล้ว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เดินไม่ได้ เดี๋ยววิ่งไม่ได้ จะคราฟโต๊ะคราฟก่อน เมื่อกี้ไม่มีโต๊ะคราฟแบบยังไง ไปไม่เป็นเลยนะ คราฟอะไรก็คราฟไม่ได้ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็คราฟเป็นดาบ แล้วก็เอาเนื้อก่อน มันอาจจะมีแบบไง ซอมบี้ตัวใหญ่มาก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน แต่สิ่งที่เราจะต้องเจอกับมันนั่นก็คือหมีนั่นเอง มันเป็นหมีตัวใหญ่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้มีซอมบี้เดินเข้ามาสองตัว เราจะใช้ขวานตี นี่เอา ตีลงที่หัวมันเลย เอาตีไม่โดน ถ้าเป็นใช้ขวานปกติเหรอ ตีสองทีไม่ตายด้วยนะ เดี๋ยวไปตีวัวตรงนี้ก่อน เราจะเอาเนื้อวัว ที่ตรงนี้มีลาวาถือว่าของครบอยู่นะ นี่ โอเค เดี๋ยวไปขุด อ่าใยแมงมุมชั้นล่างดีกว่า เราต้องเก็บไว้นะใยแมงมุมพวกนี้เนี่ย อย่างที่บอกแหละเผื่อเราอาจจะทำแบบไงทำเตียงนอนเยอะๆใช้เวลาขุดก็ค่อนข้างที่จะนานแหละเดี๋ยวผมขอขุดใยแมงมุมสักครู่แล้วกัน ตอนแรกก็กำลังขุดอยู่ดีแหละ ดูดิ มันมาแต่ไหนไม่รู้ มันเดินเข้ามาตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเดินเข้ามาตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมทำงานปิดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ อ่า ใช้ดินปิดดีกว่า น่าจะเป็นดินคนละชนิดกันนะ ดูดิ ด้านหน้าตรงนี้มันไม่สามารถเดินเข้ามาได้เพราะว่ามันติดใยแมงมุมอยู่นะ เราห้ามใช้เป็นประตูเด็ดขาด ห้ามใช้เป็นประตูไม้ ต้องใช้เป็นประตู เป็นประตูเหล็กนั่นเอง ถึงมันจะสามารถเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้อะ ในกล่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีของเยอะดูดิ เราสามารถหาเนื้อหาอาหารได้ แบบที่ไม่ต้องไปเดินหาไกล โอเคก็สำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็ไว้ต่อ part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมอยากเล่นต่อก็ ไปรอติดตามผมแล้วกัน เดี๋ยวขอเดินออกสำรวจด้านบนก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะมี